รายบ้างนะครับที่จังหวัดเชียงรายมีการเปิดปฏิบัติการเชียงรายฟ้าใสไร้สิ่งมอมเมาครับมีการจับกุมร้านจำหน่ายกัญชาน้ำกระท่อมที่มอมเมาเยาวชนกลางเมืองเชียงรายครับ จังหวัดเชียงรายเปิดปฏิบัติการเข้มข้นภายใต้ชื่อเชียงรายฟ้าใสไร้สิ่งมอมเมาโดยผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายได้มอบหมายให้ที่ทำการปกครองจังหวัดร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงรายที่ทำการปกครองอำเภอเมืองเชียงรายและสถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงรายเข้าตรวจสอบและบังคับใช้กฎหมายกับสถานประกอบการร้านจำหน่ายกัญชาตั้งอยู่บริเวณสี่แยกหลังโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์หลังจากได้รับการร้องเรียนจากผู้ปกครองและสถานศึกษาในพื้นที่ว่าร้านดังกล่าวมีพฤติการจำหน่ายช่อดอกกัญชาและน้ำต้มใบกระท่อมปรุงรสให้กับเด็กนักเรียนและเยาวชนในเขตอำเภอเมืองและพื้นที่ใกล้เคียงครับ
จากการตรวจสอบค่ะพบว่าร้านดังกล่าวตั้งอยู่ห่างจากโรงพยาบาลและสถานศึกษาไม่ถึง 200 เมตรนะคะแม้จะมีใบอนุญาตจำหน่ายหรือแปรรูปกัญชาเพื่อการค้าอย่างถูกต้องแต่กลับมีพฤติการจำหน่ายน้ำต้มใบกระท่อมปรุงรสและช่อดอกกัญชาโดยไม่มีการตรวจสอบใบสั่งแพทย์หรือใบรับรองแพทย์ค่ะรวมทั้งไม่สอบถามอายุผู้ซื้อส่งผลให้เด็กและเยาวชนสามารถเข้าถึงสิ่งเสพติดเหล่านี้ได้ง่ายและมักนำไปมั่วสุมในช่วงกลางวันและเวลากลางคืนต่อมาเจ้าหน้าที่ได้จับกุมนายวิจิตรศักดิ์ผู้จัดการร้านและผู้จำหน่ายซึ่งยอมรับว่ามีการจำหน่ายสินค้าดังกล่าวจริงค่ะและมีรายได้เฉลี่ยจากการขายวันละ 10,000 ถึง 15,000 บาท ไปดูการ